สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้วิถีไทยกับพาท่านผู้ชมมาดู ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชม อ่าหลายคนก็บอกว่า โอ้ พอเห็นแล้วก็ นี่แหละวิถีไทยที่เป็นหนึ่งในบรรดาต้นไม้มงคลนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม ใบของเขานะเออ จะเป็นห่อห่อเห็นไหมนี่ เป็นห่อห่อเห็นไหมนี่ เออปลา เขาบอกว่าถ้าหากว่าใบที่สมบูรณ์สมบูรณ์น่ะ จะเป็นต้นใหญ่ๆใหญ่มากนะ สูง เป็นต้นใหญ่ต้นสูง อันนี้เป็นต้นลูกๆที่วิถีไทยได้มานะ ได้มาจากพี่ธารานะ พี่ธาราที่อยู่ท่าแห่นี่แหละนะ ได้มาแล้วก็เอามาปลูกไว้เป็นกระถางน้อยๆ เห็นไหมนี่ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นกระถางน้อยๆ อ่า หลายคนก็บอกว่านี่แหละ อ่า คือไม้มงคลเขาเรียกว่าห่อเงินห่อทอง เออ ห่อเงินห่อทองเนาะ อืม ใบของเขานี่สิเป็นห่อเป็นหุ้มเป็นยางเข้านะ อ่า มันก็สิคล้ายๆกับว่า เอาห่อเงินทองไว้ภาษาบ้านเฮา ก็เลยตั้งชื่อต้นไม้มงคลต้นนี้ว่าห่อต้นห่อเงินห่อทองนะ ปา ทิโท ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ถ้าหากว่าวิถีไทยพูดชื่อต้นไม้ผิด อ่า วิถีไทย อันนี้มันไม่ใช่ต้นห่อเงินห่อทองนะ นี่นี่ มันเป็นชื่อต้นอะไร อ่า ตามนี่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันมันมันต้องมีอีกชื่อหนึ่ง นี่ก็ว่ามาท่านผู้ชมที่มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคลชนิดนี้ก็มาพิมพ์ลงมาเนาะ นี่นี่นี่ตัวนี้แห้งห่อคักท่านผู้ชมบรรลือว่าเขาเป็นต้นเล็กๆกะ ห่อแม่นบอก แต่พอโตขึ้นก็จะ พืนออกภาษาบ้านเฮานี่คำเรียกว่าพืน มันเป็นคล้ายๆใบโพได้ท่านผู้ชมเอ้ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เวลาที่พืนออกนี่ เป็นยักษ์ยักษ์งาม เป็นศิลปะของการ อ่า ของต้นไม้ชนิดนี้นี่บอก ตอนเล็กๆเขาจะบิดเป็นเกลียวขึ้นมา พอโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มขยาย ใบออกรับแสงแดด แล้วก็ อ่า คลายออกซิเจนออก อืม แล้วก็เอาไปใส่ที่ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น เขาก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ท่านผู้ชมเอ้ย อืม อยู่ในโรงแรมระดับห้าดาวนี่ ก็จะต้องมีนี่ต้นไม้มงคลชนิดนี้ อยู่ในกระถาง บ่แม่นกระถางธรรมดา กระถางมังกรผู้ใดเด้อ เออ กระถางเงินกระถางทอง มังกรทอง อืมเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าต้นไม้มงคล ห่อเงินห่อทองเออหรือว่ากอบเงินกอบทองบางคนก็ดีอืมปาทิโท เอ้ยคักขนาดใครที่ยังไม่มีใครที่ยังไม่มีนะวิถีไทยแนะนำให้ไปหามาไว้จักกระถางน้อยๆนะเอากระถางน้อยๆเอาให้พอได้หุ่นจักว่านี่คือไม้มงคล ที่มีคุณค่าสมควรที่จะอยู่ในสวน อาบอาเป็นเพชรประเภทไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะเวลาแขกไผ ไปมากะสิได้เบิ่งได้แยงนะอ่าอนุรักษ์เอาไว้อนุรักษ์เอาไว้ไทยเฮาที่เล่นไม้มงคลนี่ควรจะมี นะอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอสวยงามพอสวยงามท่านผู้ชมเออแบบโน้นนี่ ปลาห่อเงินห่อทองงามครับกำลังงามเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะอีกอีกสักระยะหนึ่งวิถีไทยก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขา เพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตขึ้นมากกว่านี้นะ และก็ขยายรากออก ตีวงกว้างเขาก็จะเจริญเติบโตสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะเป็นต้นใหญ่ๆเห็นแล้วเห็นแล้วต้นนี้นะ ต้นใหญ่มากนะต้นใหญ่มากนี่คือแค่ลูกๆของเขาเท่านั้นเองนะแต่ว่าบอกว่าสิเป็นต้นแม่ต้นลูก เขาก็เป็นไม้มงคล มี อ่าเสน่ห์คือกันนะมีความงามเท่ากัน นะและก็ให้คนที่เป็นเจ้าของมีสง่าราศีมีโชคมีลาภตามความเชื่อของคนโบราณโบราณเพิ่นว่าปลูกต้นไม้มงคลไว้กะสิเสริมสง่าราศีให้กับเจ้าของเฮือนเจ้าของซาน ฟอกอากาศให้กับสถานที่บริเวณที่อยู่เป็นห้องรับแขกเป็นพวกสีทาเล็บสีควันอ่าสีทาบ้านควันบุหรี่อย่างเงี้ยเนาะและอีกประการสุดท้ายก็คือเขาเป็นไม้เศรษฐกิจท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งโน้นนี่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  ความงาม ของเขานี่ ศิลปะของการหุ้มศิลปะของการห่อเห็นบ่ พอเอาไปใส่กระถางสวยๆก็จะมีคุณค่ามีราคาเอาไปจำหน่ายที่ตลาดท่านผู้ชมได้เงินอืมติดป้ายเข้าไปนี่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 แล้วติดชื่อเข้าไปพร้อมเนาะเอาเมจิกเขียนใส่กระดาษ อ่าลักษณะแบบนี้นี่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 ติดชื่อแล้วก็เขียนราคาลงไปพร้อมนะเขียนชื่อให้เขาหน่อยนะเขาก็จะได้อ่ามีชื่อโบหลงเวลาคนมาเห็นก็บอกว่าอ๋ออันนี้เหรอวิถีไทยต้นห่อเงินห่อทองอยากได้เอาไปปลูกได้จากต้นมันมีราคาพร้อมเอาไปเลยนี่คนซื้อก็ไม่ได้ต่อเพราะเป็นไม้มงคลท่านผู้ชมเนาะเออเอาสำหรับเที่ยงนี้กะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งไม้มงคลประเภทนี้เรียกว่าห่อเงินห่อทอง คักคักท่านผู้ชมไปหามาปลูกเด้ออย่าลืมสำหรับเที่ยงนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม